สวัสดีครับ พบกับลุงเด่นพากินพาแซ่บเหมือนเดิม วันนี้ลุงเด่นมี แกงผักปัง ผักปัง ใส่จิ้นส้มพี่น้อง ใส่จิ้นส้ม พาขึ้นเหนืออาหารเหนือพี่น้องอาหารเหนือนั่นนี่แกงผักปังใส่ ไอ้ ส้มหมู เลย <laughs> แต่ทางบ้านลุงเด่นบอกว่าไอ้จิ้นส้ม ผักปังแซ่บๆพี่น้องผักก็มีผักกรอบกรอบแตงมะเขือ แล้วก็มีหมูทอดด้วยพี่น้องมีหมูทอดด้วย หมูทอดแซ่บๆมาเด้อทางใกล้ทางไกลแซ่บๆของลุงเด่นเด้อมา ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ครับ แกงเองไม่แซ่บได้ไง <laughs> พี่น้อง ทอดหมู แบบ กับข้าวเหนือเนี่ย ผักปังพอดีไปตลาดเจอไอ้ผักปังแบบเป็นเม็ดนะ เม็ดอ่อนๆพี่น้อง แซ่บ ไม่ค่อยไปเจอหรอก ผักปังแบบนี้ไอ้ แบบดอกอ่อนๆน่ะ พอไปเจอก็ จัด พี่น้อง แซ่บๆของเด่นเด้อ ลำแต่ลำว่ะ ทอดหมูแต่ลุงเด่นชอบกินไอ้ กระเทียมเนาะ <laughs> โอ้ย สีแดงๆเนี่ย พริกเนี่ยพี่น้อง <laughs> ลุงเด่นเอาพริกแดงใส่ แกงแบบนี้ <coughs> กินกับมะเขือ เข้ากันครับพี่น้อง นัวมาก ใส่ส้มหมู จิ้นส้มหมู เข้ากันดีขนาด <coughs> นานๆได้กินนะ ผักปัง กว่ามันจะออกเนาะ เป็นปีอะพี่น้อง กว่ามันจะออกดอก <laughs> นัวมาก นานๆได้ทำกับข้าวเหนือ แบบ ทั้งลุงเด่นอยู่ก็มันหาวัตถุดิบยากพี่น้อง อาหารทางเหนือ อันนี้ก็ไปเจอโดยบังเอิญ แซ่บคัก สุดยอด หมูทอด หมูสดๆ ไม่ใช่หมูแดดเดียว เบอร์ พี่น้อง เหมือนเดิมครับ ลำแต๊ลำว่า ลำบ่มีตี้ติ สโลแกนของลุงเด่นเนาะ <laughs> เอาละครับพี่น้อง สำหรับเมนูนี้ลุงเด่นก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าลุงเด่นกินมูมมาม กินไม่สุภาพยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับวันนี้แกงผักปัง แกงผักปังใส่จิ๊นส้ม หรือว่าแกงผักปังใส่ส้มหมู แซ่บลำ แซ่บนัว ลำขนาด ลำบ่มีตี้ติ สำหรับวันนี้ลุงเด่นก็ฝากด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ลุงเด่นก็กราบลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม